มาถึงในงานเนาะก็เลยแบบ ประกาศอยู่เลย เมื่อกี้คือการแสดงทุกคน
เป็นยิงเวอร์ปุณณใหญ่
เราจอดตรงก็ไกลอยู่นะพี่ซุปนะเดินมา
ไกลไกลแล้วต้องไปโซนรถไฟอีก
มาเที่ยวหาดใหญ่นานๆครั้งเนาะ
โอ้เนาะใช่แล้วก็ติดไฟแดงเนาะเมื่อกี้เนาะ
ใช่ไหม ใช่ติดไฟแดงแล้วก็แบบ
ติดอยู่กลางใจไฟ
เออ ใช
แล้ว
แดง
่
หาคนด้วยนะเพราะว่าเราโสดอยู่ใช่ไหม
ใช่ก็คือวันนี้ก็คือต้องเสียตัว
ต้องเสียตัวนะคะคุณลูกค้า ผู้นำอยู่ตรงนี้เธอถาดามนี่พี่นัท ตอนนี้ทุกคนพี่ไปอยู่ที่หาดใหญ่นะเธอ มาเที่ยวนานๆครั้งก็ไม่อยากตายค่ะคุณลูกค้า คนเยอะมาก ยอมมีแบบเวทีไหมada เวทีตลอด
ฮะ
มีเวทีตลอดอ๋อ เดี๋ยวให้ดูนะ คอลพินัท โซฟ โอ้สว่างปะ นี่ดาราผู้นำหาดใหญ่
ไกล
แต่ว่าเมื่อกี้ กว่าจะมาถึงในงานเนาะก็เลยแบบ ประกาศอยู่เลย เมื่อกี้คือการแสดงทุกคน
เป็นยิงเวอร์ปุณณใหญ่
เราจอดตรงก็ไกลอยู่นะพี่ซุปนะเดินมา
ไกลไกลแล้วต้องไปโซนรถไฟอีก
มาเที่ยวหาดใหญ่นานๆครั้งเนาะ
โอ้เนาะใช่แล้วก็ติดไฟแดงเนาะเมื่อกี้เนาะ
ใช่ไหม ใช่ติดไฟแดงแล้วก็แบบ
ติดอยู่กลางใจไฟ
เออ ใช
แล้ว
แดง
่
หาคนด้วยนะเพราะว่าเราโสดอยู่ใช่ไหม
ใช่ก็คือวันนี้ก็คือต้องเสียตัว
ต้องเสียตัวนะคะคุณลูกค้า ผู้นำอยู่ตรงนี้เธอถาดามนี่พี่นัท เสียตัวเนี่ยพี่นัทคืนนี้พอทรงผมทั้งหน้าทั้งอะไรทั้งปัง university มาก ตอนนี้ทุกคนพี่จะบอกว่าปลาปลาเยอะมากเนาะ พี่จะบอกว่าปลาปลาเยอะมากเธอดูสิเจอปลาปลายัง
นี่กำลังหา
กำลังหาอยู่เจอปลาปลายัง ยังนะส่วนพี่นัทเจอแล้วใช่ไหม ปลาปลาพี่นัทปลาปลาเจอปลาปลายัง
มีแล้วปลารักพ่อคนเดียว
เป็น วันนี้ พี่ตองอ่ะยืนหนึ่งในการเปลี่ยนเสื้อเนาะปลาเสื้อสองตัว คอสตูมกับตูเม่เธอ บริเวณนี้เหมือนกับว่าเขากินกันเดินจากงานเองเนี่ยเขาก็เลยนั่งกินตรงนี้ เจเจก็เลยจะมานะจะมาเข้าโต้ เมื่อกี้พี่นัทสื่อสารกับคนจีนนะเธอพี่นัทเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าพูดจีนปังมากพี่ซุปยังจะจีนนะบ้านน่าเลย
ไอ้จะจีนก็ฟ้อนหน่อย
โอ้นี่พูดจีนก็เก่งมากอังกฤษจีนแล้วก็ฟิลิปปินส์อินเดีย go ทารา ตอนนี้กำลังท้ารามจะไปในงานนะ ละ ไปเลย จะท้ารามกันหรอ Tak boleh satu. Tak boleh ya takเลย Satu, dua, tiga. Tara. Oh my god. เดี๋ยวว่าได้ก็มันนอนดูพี่น่าชอบจับไข่งงมาก นี่ทุกคนวิวจะว่าคนเยอะมากเดี๋ยวให้ดูไฟนะเธอสวยมาก ดูสิ เยอะมาก เจอแล้วปะเจอยัง เจอยังเจอแล้วใช่ไหม พี่ยังไม่เจอเธอ เวลาเราได้ออกมาข้างนอกอ่ะเป็น feel ที่แบบว่า เปิดหูเปิดตาของเราใช่ไหมพี่ตองถูกต้อง พี่ตองเป็นดาราท่านหนึ่งแล้วทุกคนพี่แต่เน้นทำดาราท่านหนึ่งอิสมาเอลดอลลอนะฮะเพจอิสมาเอลดอลลอ ตอนนี้จะอาย ว่าไงพี่โสม
จ้า สัมมาเลย
ชอบมากเลยนะสะดุดไอ้แต่
ขอบคุณมากครับ วันนี้เรามีของจะมาแจกทุกคน
นี่ทุกคนล่าสุดดูสิปวดหัว พี่ซุปอ่ะ
แอมโมเนียเหมือนกัน
แอมโมเนียเหมือนกันเหรอ
ใกล้ๆนะแม่นะ
ดมห่างๆนะ พี่ตองๆปวดหัวปะเอมโมเนียปะ
ดมห่าง
มาหน่อยแอมโมเนีย
นี่ ล่าสุดนะเข้าในนู้นอ่ะแล้วไม่ไหว
แล้วมันโง่
เอมโมเนียนะฮะ นี่ตอนนี้ทุกคนพี่วีกำลังจะกลับบ้านแล้วนะ เพราะทุกคนเหนื่อยมากในการเดินทางวันนี้คือเหนื่อยสุดๆ เธอ แล้วก็จะกลับไม่รู้ว่าจะถึงบ้านตีเท่าไหร่นะ กะว่าจะน่าจะตี 4 เธอ เพราะเดินมากับเพื่อนน่ะก็สนุก เพื่อนชวนพี่ก็ต้องมา มาเที่ยว เที่ยวกินนู่นนี่นั่น ภาษาอินฟลูเอนเซอร์วีครับเธอ ก็ตอนนี้พี่วีก็จะกลับแล้วเนาะ ก็ทริปนี้เหมือนแบบไม่ได้นอนสักครึ่งวันเนาะ ไปแล้วนะครับทุกคน See you.